เสื้อหยัง
เอาลูกเอาเป็นคนไหนตีหน้าตาจังซี่ก็คนอินเดียใช่แล้ว
โอ้ย
คนอินเดียจังได
อินเดียจังไดลูกเก๊กผุนเด้
บู๊ยเจ๊ก
เออ
โอ้เจ๊กเมืองอุบลติ
เอา
สิกินหยังสิกินหยัง
ข้อยอยากกินผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ร้านเจ้ามีขายบ่
บ่มี
เอาบ่มีบ่
จ้า
ข้อยให้เจ้าจานละพันเด้
ฮะ
จานละพัน
จานละพัน
เออ
หาได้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 ไปนั่งท่าอยู่พุ่นน่ะ
เอาใส่ว่าบ่มี
ไปนั่งท่าอยู่พุ่นไปนั่งท่า
โอ้ยมีไอ้นี่หนาเงินเว้ย
มึงมีผักบุ้งบ่ร้านมึงมีผักบุ้งบ่
เอากะสิมีตัวไปแต่ใส่ตำหุ่งให้ลูกค้าตัว
เออ ล้างมาให้กูผัดเนี่ย
โอ้ยปอบมึงเอ้ยสิล่างให้ผัดจังไดเป็นบ้าติมึงเสียงกูหลายปานใด
เอาลูกค้าให้ 1,000
มึงเสียงกูหลายปานใด
กูให้มึง900
โอ้ย900ให้หน่อยโพด
เอามึงจะเอาเท่าไหร่
950
มึงเว้าเองเด้
เออ
ที่เหลือกูเอาเบิดเด้
เออกูให้มึงเหมือนเลย
นะเอาผักบุ้งมากูผัดเลย
950ได้เอาผักบุ้งบ่
แม่เอาผักบุ้งมากู
นี่มีเท่านี้แหละมีเท่านี้แหละ
ผัด
สงบศึกสัวข้าว
เอาใจเอาใจเลยนะ
เออกูเฮ็ดซอยนั่นได้เงิน950
เออถือไว้ถือไว้นะ
เออเออน่ะ
แต่กูที่ผัดผักบุ้งให้
โอ้ ซอยแล้วแน่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นหยัง
ลอยกูขึ้น
บอกมึงเอ้ยมาขึ้นย่ำเห็นน่ากินให้ลูกค้า
เดี๋ยวเติมเครื่องปรุงก่อน
เออใส่เครื่องปรุงแบบนี้นั่นแหละแล้วนั่นแหละชัว
ใส่น้ำปลาก่อนเลย
เออเอา ใส่น้ำปลา
เอาแซ่บๆเด้อ
เออ หยอดใส่กับรถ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 มึงเป็นหยัง
ลอยกูขึ้น
โอ้ย
ใส่ผงชูรส
ใส่หยังอีกบัดเนี่ย
ผงชูรสผงชูรส
เออผงชูรสติ
ใส่มันจะได้ชะอม
เอาใส่ใส่ใส่
เอา
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนโอ้ยเฮียเทียมไรก็เอาบาทนี่
สิได้กินบ่เนาะ
พ่อไปเครื่องปรุงอ่ะ
เติมน้ำก่อนเติมน้ำเติมน้ำ
ฮะ เติมน้ำบ่
เออ
เออเออเออใส่น้ำเข้าไปมันจะ
แม่ค้าโอ้โอ้เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
อ้าวเติมน้ำ
เติมน้ำแนวใด
อำบ่เคยเห็นคลิปเรียวอาหารอินเดียติเนี่ย
เว้ยกว่ามึงเอ้ย
มันสิกินได้อยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มึงใส่หยังมาหันน่ะ
ใส่น้ำมันหอย
น้ำมันหอยจังไหนจังอยู่หาน
เอาน้ำมันหอยแม่ค้า
พ่อไปนั่น เป็นจังไหน เป็นไหน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
จังสิ
โอ้ยสุดยอดแซ่บ
เค็ม
บอกไปเลยกะที่ใส่หลายปานนี้มันก็เข้มตัว
แล้ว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 
เออแล้วมันบ่เออ
ค่ะ
เอาให้ได้ลูกค้าให้ได้ลูกค้า
แล้วเหรอบ่ครับ
เอาจานมาใส่เอาจานมาใส่
เออเอาจานมาใส่
ผมบ่กินเด้ผัดผักบุ้งธรรมดานั่น
เอาแบบได้แล้ว
ผมก็จะอยากกินแบบผักบุ้งลอยฟ้าพุ่นแล้ว
ผักบุ้งลอยฟ้า
เออ
ไปเอาจานมาแล้วแม่ที่เอาใส่ให้
เอาจานบ่ครับ
จ้าเอาจานมาเลยลูก ลอยฟ้าผักบุ้งลอยฟ้าจ้ะ
จะเป็นเอายากสักเงิน950นี่ เออ
กูมาสู้ชีวิตกันรอกระเดียจ้ะ
มาแล้ว
อ่ะไปฮับเลยลูกไปฮับ ไปฮับลูกไปฮับ
เออ
ผักบุ้งลอยฟ้าสิ
พ่อไปพ่อไป
จะไปยากอย่างเต้า
พ่อไป
ผักบุ้งลอยฟ้า
พ่อแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้ตกซะด้วยตกซะเนาะตกซะเนาะ
เฮ้อเฮ้อ
เอามาฮับเลยสิ
โอ้ยลูกค้าอยู่ทางพี่
เอา
ปอดมึงไง
โอ้ยมันใกล้โพด มันบ่ลอย มาพี่มาพี่
อยู่ใส่จังสี่ร้อย
ไปใส่ครับ
มาลงไปพุ่นลงไปพุ่น
ลงไปข้างล่างบ่
ลงไปตา เดี๋ยวกูแนมก่อน มาพี่มาพี่
ไปใส่ครับ
พี่มายืนพี่ นั่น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 
มองได้ครับ
นั่นเราเอิ้นอยู่นั่นนั่นนั่น เอาตรงเอาตรงใส่ไว้ เออนั่นละ โอ้โอ้กูกระทิตกโอ้ยป้อมเลย พร้อมไป พร้อมไป
พร้อมแล้ว
กูไม่ได้ถามมึงกูถามเรานะพร้อมไป
เอา
เราเอาสุดมาเปลี่ยนบ่ เมื่อคืนเราฟันดีบ่ หนึ่ง สอง เอาเราบ่ย่านอย่างนั้นนี่ก็ได้ ยางรวยรวย ไปขี้มาที่
เพิ่นไปหยังกระซามเพิ่นแบบมึงไปสอยก็รอเรียกเสีย
สอง เบิดไป สองครึ่ง เอาพากันลุกไปยางมานั่ง ลุกหนีไปยางมานั่งแม่
ว่า
ห้วย โอ้ยเปียกก็สิเป็นอย่างนั้นนี่ สองครึ่ง สาม
เอา
<laughs> โอ้ยกูตัวไทยบ้านดอนกอยได้
มันคือบ่ลอยล่ะครับบัดนี้
มันก็ลอยอยู่นี่ดิ
เอา
แปะแปะแปะมาหนีมาหนี
อุ้ย ไม่แง่นั่นหลับตาพักแห่งกันแล้วแกว่า จังใดกับเปียกคักๆกันสัน
อ่ะ
ไปแล้ว
ได้เงินแล้วก็ไปตัวเฮา
เอา มาไหมมาเอาค่อยขึ้นไหมครับ เออ
ฮะ
มาเอาผมขึ้นแน่
เอาขึ้นตีอุ้ยกระบอกบอกเว้ยเนาะ
โอ้ยปอบมึงเอ
มันสิ้ยากเอียงกระรอกเดียป่านนั้น
ย จังไหนเออ
เอา ขอบคุณครับ
แปะแปะแปะมามามาไปเร็วๆฝ้าวเขาตัว
เอาคือว่าให้กูเอาขึ้น
ครับ
ไผ่ที่เอากูขึ้นมาดิ
เอาขึ้นบ่ได้ก็ตายอยู่หันละ
เอารถเชนมาไหม
ตาย สมน้ำหนาบ่อย่างลงไปไหล
โอ้ย เออ